ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง chanel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ดวงสี่ราศี เจ้ากรรมคืนทรัพย์ ดวงดีเทวดาทัก บุญพาวาสนาส่ง มีเงินล้านเข้ากระเป๋ารัวๆ อันดับหนึ่ง ชาวราศีสิงห์ ทางด้านหน้าที่การงาน มีเกณฑ์โชคดีในเรื่องของการงาน เพราะปกติคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งอยู่แล้ว และช่วงนี้ก็จะมีคนคอยสนับสนุนอีกด้วย เลยทำให้งานสำเร็จได้โดยง่าย ส่วนการเงินไม่มีเงินเสีย และไม่มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินอย่างแน่นอน มีแต่มีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำ ช่วงนี้หยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทองไปหมด จะมีโอกาสที่จะมีเงินเก็บหลักแสนถึงหลักล้านอีกด้วย ดวงความรักสำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้คุณจะมีเป้าหมายหลักคือทำงานให้สำเร็จ เลยจะต้องมีเวลาให้คนรักและครอบครัวน้อยลง ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาชอบ เพราะคุณเป็นคนที่เสน่ห์แรง อันดับสอง ชาวราศีกรกฎ ดวงการงาน ช่วงนี้การงานดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนมาก มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือโยกย้ายไปในทิศทางที่ดีขึ้น ส่วนการเงินเกิดความคล่องตัวไม่มีปัญหาอะไร เพราะมีโอกาส หารายได้จากหลากหลายช่องทาง แถมมีโอกาสได้ลาภพอหอมปากหอมคอ มีความชื่นอกชื่นใจ เพราะมีเงินขวัญถุงหลักแสนถึงหลักล้าน ดวงความรักนั้น คนมีคู่ คุณและคนรักมีโอกาสวางแผนทำอะไรร่วมกันในช่วงนี้ ส่วนคนโสด มีเกณฑ์มีคนรักมากกว่าหนึ่งคน หรือมีโอกาสมีตัวเลือกที่ถูกใจ สาม ชาวราศีกัน ดวงการงาน หน้าที่การงานของคุณจะค่อยๆเจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆ แต่ถ้าช่วงนี้มีเหตุต้องทำสัญญาหรือลงนามในเอกสารอะไรก็ตาม จะต้องดูให้ดี เพราะอาจจะเกิดปัญหาได้ นอกเหนือจากนี้การเปลี่ยนแปลงทางหน้าที่การงานจะดีขึ้นทันตาเห็น หยิบจับอะไรก็คล่องตัว เกิดผลสำเร็จ ส่วนการเงิน ปัญหาทางการเงินไม่ค่อยมี เพราะคุณนั้นเป็นคนที่เก็บเงินเก่ง และฉลาดในการหารายได้ ช่วงนี้จึงมีแต่รายรับเข้ามารัวๆ คุณจะมีโอกาสร่ำรวยเงินทองมากขึ้นกว่าเดิม ส่วนดวงความรักนั้น คนมีคู่ ความสัมพันธ์จืดจางมาก หมั่นเติมความหวานให้กันด้วย ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนใหม่ สุดท้ายนี้ ชาวราศีมังกร ดวงการงาน หน้าที่การงาน มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น แม้ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาบ้าง แต่สุดท้ายจะประสบความสำเร็จ ส่วนการเงิน มีเกณฑ์ที่เงินของคุณจะเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น รายจ่ายลดน้อยลง มีรายรับเพิ่มมากขึ้น หยิบจับมีการคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ใครที่ทำอาชีพเสริม ช่วงนี้จะปังสุดๆ ส่งผลทำให้คุณนั้นมีรายได้เป็นกอบเป็นกำ มีเงินทองใช้ไม่ขัดสน ดวงความรัก คนมีคู่ ช่วงเดือนนี้เสน่ห์แรง ระวังจะมีคนมาชอบ ส่วนคนโสด มีโอกาสได้พบรักครั้งใหม่ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย หมั่นใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ